อะไรพี่เอาผมจะเอาด้วยภาพด้วย
เอากว้างๆนี่ก่อนนะ อ่ะยิ้ม
เดี๋ยวก่อนนะคะ ทีนี้เห็นไหมคะ หมุน
มีแค่รอบเดียว
เนี่ยทรงแตง ไอ้นั้นไงเนี่ยข้างล่างมัน แต่ถ้าถ้าพื้นอย่างนั้นปุ๊บถ้าเรากลัวแล้ว
อ๋อหนูก็นึกว่า
ใช่ ถ้าเราพอฝนก็เสียไปแต่ก็ยังคงอย่างนั้นมันก็อยู่อย่างนั้น
มันก็แค่เหลืองเลยเนาะ
แต่ถ้าเรายิ่งยิ่งเราไปจับมันอะจับมันหงายขึ้นอย่างเงี้ย
ฝนมันตกทุกตอนที่แตงเราใกล้จะตัดอะ ราคาก็ต่ำลง
รอบนี้ไม่ได้ปลูกเนี่ยรอบนึงเนี่ยถ้าที่มันแห้ง
มันหวานอ่ะ
ไอ้วัด
เจอฝนแตกเนาะ
ไอ้วัดแล้วนะเว้ยเรียกกระติกไหมล่ะ
ของอยู่อันให้ของตัว
สามคนสามคน
ไม่ด้วยนะ
สามคน
ขยับเขาสิขยับมองไม่
ไม่ยืนส่งแตงเดี๋ยวแตงแตก
เอาโยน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 คุณจะเป็นผู้กินครับ
ตั้งกี่ได้แล้วรอบเดียว
ยี่สิบว่า
ข้าวกว่า
ยี่สิบโลออกไป ตัวมากี่ปีแล้ว
ได้
รั้วเหรอแตงหรือข้าว
ทำค่าเมล็ดพันธุ์ได้หมื่นสองห้าร้อย
หยุดช่วง
มันเยอะมันไม่เหมือนพิษโลกสองถ้าพิษโลกสองนี่ไม่ได้กินเลยชาวบ้านเราอ่ะถ้าทำพิษโลกสอง
อย่างเงี้ย
เกือบ
ขึ้นรถอยู่
เยี่ยมเลย
เขาบอกว่าทำไมไม่เอามาเลย
หัวหน้ามานี่
บัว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 ย่านกล้องแตก
คนเดียว
มานี่มึงมานี่
เร็วเร็ว
เมื่อวานไม่มาเนาะ
รุ่นนี้นะคะจะเป็นไซส์เบอร์กลางค่ะรุ่นนี้ค่ะ
เมื่อวานพี่ไม่มาเนาะ
เบอร์กลาง
มา
แล้วไซส์เล็กเขาเอาไปทำอะไรลูกเล็ก ๆ เนี่ย
ก็อาจจะไป ส่งตลาดทางไกลเป็นเป็นใส่ถุงแล้วก็ทางอีสานนะคะ
แล้วมันหวานไหมลูกเล็ก
ถ้าเล็ก
ๆ เนี่ย
หวานค่ะกระแตงมีคุณภาพ
ตรงนี้มีพันธุ์อะไรบ้างคะเนี่ยที่ทำ
ก็จะมีกินนารีแล้ว
ทำ
อันนี้เป็นกินนารีนะคะกินนารีก็จะมีสายพันธุ์เยอะกันหนึ่งแปดแปดก็มีซีแปดใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะเราจะมีพ่อค้าประจำของเราตลาดเขาจะกว้างค่ะเราจะขายไม่ได้ค่ะ
ค้าที่จะมาเหมาเรา มีตลาดรองรับ
ใช่ค่ะ
รายได้ขอถาม
ไปหนึ่งถ้าทำสิบไร่เขาก็จะได้กำไร ขึ้นมาเป็นเป็นแสน
เราตอนนี้เราทำได้ทั้งปีไหมคะแตงโมเนี่ย
ยังยัง ทำได้ทั้งปีไหมเราจะไม่ค่อยมีโรคภัยรบกวน
ก็หวานที่เช้าระวัง
ช่วงหน้าแล้งเราก็ทำได้แต่เราต้องทำช่วง นี่เป็นเบอร์ใหญ่นะคะ การปลูกแตงโมนะคะ ก็ เราจะปลูกได้ สองถึงสาม ครั้งต่อปี จะเป็นช่วงถ้าเป็นช่วงฤดูต้นปีช่วงแล้งนะคะก็จะช่วงเมษา เราต้องปลูกหลังเมษาหน่อยเราจะได้ไม่กระทบกับภัยของเพลี้ยกระโดดถ้ามันร้อนเกินไปแต่ถ้าปลูกช่วงพฤศจิกาอย่างเงี้ยก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวก็จะได้ผลผลิตได้ดีโรคโรคก็ไม่ค่อยกวนและราคาก็ดีด้วยค่ะ ช่วงหน้าฝนนี้เนี่ยที่ที่ทำอยู่นี่นะคะก็เราก็จะปลูกกันช่วงสิงสิงหา เราจะเก็บผลผลิตเนี่ย ของเดือนตุลาเนี่ยนะคะก็ฝนก็จะเบาลงก็จะเป็นปลายฝนต้นหนาวก็จะไม่ค่อยมีฝนผลกระทบต่อต่อฝนที่ตกลงมาแต่ถ้า มีฝนตกลงมาบ้างก็จะมีกระทบช่วงแค่แตงเราอาจจะเร่งไม่ค่อยขึ้นแต่ก็ยังผลผลิตได้ดีอยู่เพราะว่า พื้นที่ที่อื่นก็ไม่ค่อยมีคนทำแตงเท่าไหร่เพราะพื้นที่จะไม่เหมาะสม ถ้าเราทำช่วงนี้ได้ก็จะทำให้ได้รับราคา ราคารายได้ได้ดีอะค่ะ ก็จะหนึ่งไร่ ก็ไม่ขาดสามตันนะคะต่อหนึ่งไร่
อยากจะฝากเกษตรกรคนที่ คิดว่าจะทำแตงยังไงบ้างครับพี่
อยากจะฝาก เกษตรกรที่อยากทำแตงนะคะเราต้องดูพื้นที่ที่เหมาะสมและเตรียมพื้นที่ดินให้ให้พร้อมอะค่ะอย่าง แตงนี่เขาจะเป็นพืชที่อ่อนต่อโรคนะคะแต่ถ้าเราเตรียมดินให้พร้อมคือไถตากให้แห้งคือจะฆ่าเชื้อโรคไปในตัว เนี่ยค่ะ ไถดินให้ให้แห้งอะค่ะตากดินให้แห้ง
เมื่อเทียบกับเคยทำนาไหมครับพี่
ทำนาค่ะทำ
อ๋อเมื่อเมื่อเทียบกับการทำนาครับ
นา คือถ้าได้ผลผลิตแล้วของแตงโมจะได้รายได้จะได้เยอะกว่าต่อไร่จะได้เยอะกว่าค่ะ เพราะนาอย่างนั้นเราได้ไม่ถึงหนึ่งเกวียนต่อไร่ใช่ไหมคะก็จะถ้าเป็นข้าวกขอก็จะได้ไม่ถึง เจ็ดพัน แต่นี่เราสามารถทำ ถ้าคือถ้าผลกระทบมีผลกระทบด้วยผลผลิตเราอาจจะมี มีโรคกวนบ้างเราก็ยังได้ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น อย่างเงี้ยค่ะ คือได้อยู่แล้วค่ะ ค่ะ
เป็นอะไรไม่สุกเหรอ
ไม่ใช่มันจืดๆว่ะเนาะ
เออมันแสงมันเหมือนมันไม่ได้อะ
ปีกายนี่ผมทำข้าวโพด ผมบอกว่าข้าวโพดอ่ะหนอนมันกินเรามาทำแตงกันเพื่อเพื่อน
ก็พูดไปเลยเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ก็สลับร่องได้ครับ ครับ
ไม่ตรวจกลุ่มประธานกลุ่มปลูกแตงโมเนาะที่พูดใน
เอ้า
เรื่องของต้นทุน หนึ่งไร่
จ้า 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 จ้า
ก็ผลผลิต
เจ้าคือออกหลาย
ต่อไร่ยังไงแล้วขายขายยังไง
หน้าแล้งถึงจะอัดลูกได้ ห้าโลหกโลได้
ไปสวนนงนุชครับ ไปเลี้ยงช้าง ช้างแสนรู้อะเนาะ แดงวิจิตรดีว่ะ
เพราะเซบูนี่มีของดีเป็นแตงโม
ไม่ว่าลงนายกดูว่าลองชิมหน่อยไงเขามา
เรียกใช่ไหม เมื่อวานนี้โอ้โหไม่เอาไปอ่ะ
ก็โดน
เด่นแน่นอนไม่เหมือนเขา เด่นอยู่คนเดียว ปุ้งมาเข้ามาเข้ามาถ่ายเดี๋ยวน้องมามาถ่ายมาถ่าย
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ